โอเค part สองเลยครับ จากช่อง ART BOMB TION COMIC TV นะครับผมครับ ดูดิครับ โอ้โห โอ้โห บินก็ไม่หยุดเลยครับ บินไปบินมาแม่งเหมือนนกไอ้วันพีซเลยครับอนิเมะอ่ะเออ บินโคตรเยอะเลยครับ อ่ะนกก็จะยืนจ้องไปครับผมครับ ไม่บินเลยครับยืนในกลางไม้เลยครับ โอ้โห my god โอ้โห ประมาณหนึ่งหมื่นตัวเลยครับ ภาคสองจะรอดไหมนี่ครับผู้ชม เด็กๆเพื่อนๆทั้งหลาย ผมว่าผู้ชมดีนะครับโอเค โอ้โห my god โอ้โห โอ้โห เหมือนนกห่านนะเออว่ายน้ำเหมือนเป็ดทีเดียวนะครับ บินไปบินมาบินไป บินเรื่อยๆเลยอะ บินเรื่อยๆอะ ผู้ชม เดินเรื่อยๆนะครับ อาจจะไม่ใกล้ ลองไปได้เลยครับที่สะพานแดงนะครับนกเพียบแน่นอน อย่าฉกนะหนูกลัว อาดอาดอันนั้นอาทำไมเนี่ย นกกลัวมาก จะทำเสียงตามเพื่อ โอเค อ่ะบินไปบินมาไม่ไม่กลัวคนได้ยังไงครับผู้ชม โอ้โหโอ้โห บินเลยครับโฉกไปครับปั๊บ โฉกไปโฉกมาเลยครับ ให้อาหารกินนี่คือ ไก่แล้วก็หมูนะครับ นั่นเป็นเนื้อทอดดีนะครับครับว่าเนื้อไก่ค่ะไก่ย่างห้าดาวเลยครับ โอเค เป็นนะครับผู้ชมเด็กๆแล้วก็เพื่อนๆชอบไหมครับถูกใจไหมครับโอเค อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับกดแชร์ด้วย กด subscribe ด้วยนะครับผมครับแล้วก็กดกระดิ่งติ๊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 งด้วยนะครับผมครับ เดี๋ยวรอคลิปมาใหม่เรื่อยๆนะครับ สามารถไปดูช่องได้ที่ ART BOMB TION COMIC TV ได้เลยนะครับ โอเค อย่าเสียเวลาขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ครับหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย